โอ้โหชิบหายจริงกูโดนบ้างแหละ
เมากะ
เดี๋ยวไหวนี่
เฮ้ย โบ เรายังแตะอยู่เหรอวะไม่แตะแล้ว
เอาไมร่ามาแล้วเอาไมร่ามาฆ่าเมากะแน่เลย
เอาไอ้เหี้ยเอาเมอร์ซี่มาทำไมวะ
เอาเมอร์ซี่มาฆ่าคิริโกะโอ้ว้าว
ว้าว เออเอาดิ
เออ
เอ้ยยืนเร็วยืนเยอะๆแทงกูขอยิงหน่อย นี่ไงโผล่หน้ามาโผล่หน้ามา
ไม่ยิงหรอกเจ๊งอย่าหลงระเริงไป
เออจะทำอะไรก็เรื่องของมัน
ยืนให้มึงยิงทำไม เฮ้ยตัวอะไรนี่ มันฮู้ฮู้ใส่กูไม่หยุดเลยวะเจ๊
เอา
หนึ่งเมากะ
มึงฆ่ามันดิพี่
กูฆ่ามันไม่ได้เจ๊ กูได้แค่ปวดมัน มันจะฆ่ากูให้ด้วยมันนวดกูไม่หยุดเลย โอ้ยอะไรเวอร์หนึ่ง
ไม่ได้อะครับ กฎหมายใหม่อะ5 เม็ดเออต้องยืม
เอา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 
เอาเอาเอาเราเล่นเราเล่นเราเล่น หยอกหยอกหยอก
เจเจพูดออกมาพูดคำนั้นออกมา
หยอกหยอกเฮ้ยไวจังวะไวเกิน
ไวเกินทีม
ไวเกินทีม
โอ๊ยยัง
โอเคพี่
ไอ้สัตว์กลัวมากกลัวมากไปหาเพื่อนกูไปฆ่าเพื่อนกูต่อ
เออ <laughs> เหี้ยผี
<laughs> โอ้เจมันมังกรอัดกูด้วยอ่ะกูก็แบบมันเบสอัดกูด้วยอ่ะ อะไรเจมิลเลอร์เท่ากับมิลเลอร์
ยังไงเผื่อเราจะชนะ
มิลเลอร์ที่ดีคือมิลเลอร์
เรากำลังจะชนะทีม
เมากะ
มาถึงตาหน้า
5 ทีเองไม่ยากนะเอาจริง
5 ทีโอ้ยพอนี้ยากพอนี้ยาก
คือ ถ้าคนไม่แข็งแรงคือเดินไม่ไหวนะ
จริง
โอ้กูเริ่มเดินไม่ไหวแล้วเจ
โอ้ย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 
เดี๋ยวยิงแต่เมากะนี่แหละไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้ก็ยิงแต่เมากะ ยิงในเพื่อนก็คือยิงเมากะยิงในเพื่อนก็คือยิงกับเมากะ
อืมกูยิงแต่มาก็
หายดิโอ้ย อุ้ยสวยดิ ยิงเพื่อนไม่ได้ก็ทำไงก็ยิงแม่งจากเมากะ
เออยิงศัตรูไม่โดนยิงเมากะ
เออ
นี่นะ
ยิงไม่ไหวยิงเมากะ เมากะวิ่งเองแล้วเมากะยิงใคร
เราก็เล่นไปเฉยๆครับ เราเล่นเยอะแล้วเราจะเก่งขึ้นใช่ไหมทีม
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
อืมจริงไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง I expect more from you นะพี่
ครับพี่ พี่ผมพยายามทำให้ดีที่สุดพี่
เฮ้ยพี่หลังเข้าอะเฮ้ย อุ้ย
ไข่อ่ะกูเห็นแต่เมากะ เมากะก็คือเมากะเมากะอ๋อหอเมากะไม่ไหว
เออ เฮ้ยพี่โยน
เมากะมีพ็อกเก็ตด้วยเจ เมากะเขาแบบซูพีเรียเมากะ
คือพี่เรียมอกอะ
มันตายเด
เฮ้ยกูกำลังจะตายกูหนีกูหนี
กูหลัก ดูดีดูดีดูดี
นี่มานี่เร็วมาเกาะกูเร็วเมอร์ซี่ อุ้ยเชี่ยนี่ก็แม่นจัดโอ้โหหัวขาด
นี่ก่อน เอาสิล่ะ
เออใครชนะ
มันชนะจริง
โอเค
มันมึงเห็นไหมห้าหน้า
โอเค
แพ้มันจบแล้วเจ
ไม่จบไม่จบไม่จบกูแตะอยู่
ได้ได้เจได้กูกำลังมาอย่างว่องไวกูไวมากกูไวมากเจอย่างนี้ดีกว่ากูไวมาก มันเบสใส่กูด้วยเจมันเบสใส่กูด้วย มันเบสใส่กูด้วยเจมันเบสใส่กูด้วยมันเบสใส่กูด้วยโบ
อืม เออ แพ้เจ็ดตาดิ อารันก็เกินไปเฮ้ยพีเขาบอกว่าเขา
อื ม เจบอกสีเรือไหมบอกสีเรือไหม
บอกว่าเขาแพ้เจ็ดตาติด
บอกว่าบอกว่า
ของเราเหรอ แปดตาติดไป
อื ม ขำกากอยู่
เอ้ยเขากดวิดีโอแม่งเลยวิดีโอ sniper เอ้ย
เฮ้ยได้นะเจเมากะไพวิโดรู้ป่ะ
แล้วยิงเมื่อไหร่ตาย
เรื่องมัน750อะเจเจ็ดนะนี่
นั่นแหละเว้ยเดี๋ยวกูทำ God's work ให้
<laughs> เมากะสองคนกำลังปั๊ม damage กันอยู่ อ้าวอ้าวอ้าวแต่มึงเจ็บนะอย่างเงี้ยมึงเจ็บนะ อยู่เจ็บนะ bro อยู่เจ็บนะ
กูฉีกแล้วพีฆ่ามัน
ได้แล้วโบได้แล้ว
จิตใจมึงไหมพี จิตใจมึงทำด้วยอะไรปะ
ไม่รู้ ไม่สนด้วยเพื่อนเข้ามาไม่ได้ไม่สนอ่ะ
เซิร์ฟเวอร์วิดีโอ เออจริงเซิร์ฟเวอร์วิดีโอเขาสอนให้เรารู้ว่ากำแพงคือเพื่อนรักที่ดีที่สุด
จริง respect Widow ดิวะ
แล้วก็บ้านอ่ะ
คุณไม่ respect Widow คุณจะ respect ใคร
จงอย่าก้าวออกไป
เอ้า บัวครับบัวครับ
เฮ้ยปืนมาปืนมา
บัวครับ บัวครับ บัวครับ
อุ้ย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 มัน
เอาครับ
overdrive
โอ้ยชีวภาพเหรอ
อืม
เอาดิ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  หลอกหลอกเอาก็แย่แล้วหวังกิกิ
วากิกี่ใคร
ไม่มีหรอกล้อเล่น แต่น่าจะเป็นกูแหละเผื่อที่มันผ่านๆมา
โอเค จัดไปทีม
ปืนตายได้นะเจ ไม่ตายละมันเริ่มเลย
มันมีบัวไง เฮ้ยอันเนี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 ้ย เออ
ผมมาคุณ
ผมมาผมมาผมช่วยดัน
บัว นั่นคันจมูกยิงไปหน่อย
อ่ะเพื่อนโดนอะไรวะอ๋อคิริโกะ
ขึ้นมาเทเซอร์
ไม่เพื่อนโดนคิริโกะจัง ไปกูมาแล้วที
กูพร้อมขังแล้วเจแบบที่มันขังกู
อ่ะกูยิงให้ละอุ้ยคันปะเกา เฮ้ยเฮียกูตกไหมนะ
ไม่นะ
รอเมากาวลงอ่ะเออไปแล้ว
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว อุ๊ยเอ้าสวยดิ โหเท่ พี่โคตรเท่โคตรอันตราย
สวยดิ
ขำบวมขอโทษเขาเลยเหรอเนี่ยเขาช่วยชีวิตกูไว้
ขำครับ ขำครับอุ้ย
เจ๊ครับเจ๊ครับหลังกูติดอะไรไม่รู้ครับเจ๊
ไอ้เชี่ย ไม่รู้ นี่ไงยิงกูปะล่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงคนบ้า
อันนี้ healing
อะ อ่ะไปหมดแล้วเหรอ
เออหานานแล้วพี่
<laughs> โทษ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  ใจเย็นไปหน่อย
อุ้ยโอ้โห
อะไรอ่ะตัวอะไร
เฮ้ยมาก่อนอยู่ข้างหลังพี่หลังเข้าหลังเข้า
กูอยู่หลังเนี่ยโหอยู่ข้างหลังมึงเลยเนี่ย
เออมาถึงมันก็อยู่หลังเรา เฮ้ย
เอาจริงเหรอเราจะเล่นอย่างนี้จริงเหรอเราอ่ะ
เออ ไปไปไปที่รถเลย
อืมเลเซอร์หลัง
ไป กูเองกูเองกูเอง
เคเคเคได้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 เลเซอร์ของซ้ายเจ
มาดิเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
โอ้ลิเขา เรายิงอยู่เจกูคือแบชชั่นคือแบชชั่นแบชชั่นสองคน มึงตายแน่เจ บอกแค่นี้แหละ
ผมไม่ตาย
<gasps> บีด
โอ้ชิตบีด
เจอกันเจกูไปไล่แบชชั่นละกูไม่สู้มากะ อืมมึงมีกระบอกเดียวดิโบ วิ่งวิ่งสวน มากาขอดูเรื่องหน่อย thank you สวยมากเพื่อน
เร็วมันจะตายแล้ว
สวยมากเพื่อน
นิดเดียวเออ
อ้าว
เออ
กูโดนอะไรตาย
ไม่รู้
กูโดนมากายิงแต่มากาตายไปแล้ว What
<laughs> อืมอืมอืม งานแห่งประวัติศาสตร์
อืมอืมประวัติศาสตร์ไม่อยู่จริง มากูมาแบชชั่นกูมา
อุ้ยพี่
<gasps> เจอกัน ทำอะไร
เออเดี๋ยวกูช่วยยิงช่วยยิง
เออเออเอากูทะลุกงหน่อย
กูแตะรถก่อนกูแตะรถก่อน ไปก่อนเลย
มาเด็กมากูมา
เฮ้ยกูแตะผิด แตะรถไปทีม
แต่รถผิดเดินด้วยเหรอแต่รถผิดคืออะไรวะเจ๊
แต่รถผิดคันนี้ไม่เอา ไปไปไป
แต่รถอะไรไปวะรถถังเหรอ
เฮ้ยมันเอาควีนมาแล้ว
อ้าวไม่ไหวแล้วอย่างนี้เราแพ้นะเราอย่างนี้เราโดนดิฟนะ เรายอมก่อนเราโดนดิฟนะโบ ปืนเจ
เออ กูยิงอยู่กูยิงอยู่
กูเหรอกูมีสองปืนเลยดิ
อืมโอ้ยพี
ผมมีสองปืนเลยดิผมไม่กลัวแล้วนะเจเจเจกูตายเจอุ้ยข้างบนหนึ่งสี่
ไหวเปล่า เฮ้ยบัว บัวดึงสิ
บนหนึ่งสี่ thank you เออบนดึงตียาวเลย
อืมดิฟดิฟกับวิฟ
โอ้บีดอะบีดไม่ไหวอะ
โอ้ยเชี่ยยิงอะไรอย่างงี้
บีดไม่ไหว บีดไหวก็ได้บีดไหวก็ได้อ้าว
นี่ไอ้ยต่อยเฮ้ยพี่เรียกว่าหนึ่งถ้าเจอ
หลบไปดิ
แข็งหนึ่ง
หลบไปดิกูเอ็มแหละหลบไปดิ
เออ <laughs>
โอ้เจ๊เจ๊
เฮ้ยมันหลุด
เอาสวยดิเร็วรีบดันลาหน้าเราได้เปรียบ
ไม่จริงอะ
เราเป็นคนไม่ดีอยู่แล้ว
โอเค
เราไม่ได้คนดีเราไม่ได้คนดีบรเราไม่ได้คนดี
แฮชแท็กเราไม่ใช่คนดี
เราไม่ได้คนดีบรรีบดันรีบดันรีบเอ็นรีบเอ็นรีบเอ็น
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา
เราไม่ได้คนดีเราไม่ได้คนดี
เขาไปเปิดนี่ก่อนสปิน
เฮ้ยสปินบอร์ดเหรอ
อืม
ก็มันไม่เก่งเท่ามึง
อ๋อจริงกูว่างั้นแหละ
ผ่านนะอย่างนี้ผ่านนะ
เฮ้ยข้างล่าง
เราไม่เริ่มมากัดเราผ่านนะอย่างเงี้ย หรือเปล่าวะ
อยากอยู่ๆไปไอ้ที่บอกมันอยากอยู่ๆไป
ไปแล้วเจอกัน Adios เจที่ผ่านแล้ว เจกูเทสไม่โดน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 เลย
ไม่เป็นไร นี่ไงกูดิฟ
อืมโหพี่ทำนิ้วผมอาเจต่อเลย
อืมกูดิฟกูดิฟกูดิฟ อืม
ยืนหน้าปะ
ก็ยืนแทนนะแค่นั้นแหละ อยากทำแล้วก็ทำพี่
เอาพามาแล้วพาแม็กคี
เอา
What
ไอ้ที่บัตเตอร์อีกแล้วเหรอ
พาแม็กคีแบชชั่นเยฟลูซิโอเยฟแอมเดดเยฟ
not yet เย็บ
เยฟเยฟแอมเดดพรีชัวแอมเดด
เฮ้ย
bro ไม่ได้ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้อย่างงี้ไม่ถูกต้องดึงหน่อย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 มีดึงป่ะมีดึงป่ะมีดึงป่ะ
กลาง ว่ากด X ไงกด X ไงอันนี้ทีลิงอันนี้ทีลิง
มีวิ่งไม่ให้ดึงเลยดิ
เดี๋ยวมันก็ดึงมึงเองอะ ไปแล้วหนึ่ง
เออพี่
ไปแล้วสอง
ขออีกหนึ่งได้เปล่าขออีกหนึ่งเจขออีกหนึ่งข้างหน้าลงเลย
มาดิ เออ
ขออีกหนึ่ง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 สวยครับ
นี่ไง ไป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 
ไปดันสามครับพี่ดันสามผมดันสามอยู่
เฮ้ยแม็กคีแม็กคี
มันต้องดันสามครับผมไม่งั้นเราเสียเปรียบ
เออ
เออ
แอะ
เออ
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 เออเว้
เออ
เดี๋ยวมีคนกำลังจะตาย
พี่คนไปเหรอ
มันตีเนี่ยรอยอะไรเขารู้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียแม็กคีโดน หายละ โอ้ shit
Fuck you พี่ Fuck you
นี่ไงกูดิฟกูดิฟ
You gonna KYS
What the fuck เจกูเข้า แต่กูไม่มีตีนะ
เออ
เฮ้ยปีหนึ่งพันหนึ่งได้ป่ะพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งเจพันหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดหนึ่งหลอด
โอ้ยยิงไม่โดน
รอรอ
เจขอร้องเจขอร้อง
เฮ้ยวีด
รอเนี่ย
เฮ้ยจอเจนจอเจน
นี่ไง เราใจะเย็นครับ ผมมาแล้วผมมาแล้วเอ้ยแม็กคี
จอเจนพี่ พี่เหรอ
พี่ขอร้อง
เจขอเลิง หลังกูมีคน
ไอ้ผีแล้วข้างหลังมึงใครอ่ะ
หลังกูควีนไงโบ
อ๋ออุ้ย
กูน่าจะหวัง
โอเคเฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม
มันอติ เพื่อนกำลังแบบ
เชี่ย
คุ้มคุ้มเจคุ้ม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 
โอ้โห
space space space
สเปซสเปซเอ้ยขวาขวา
สีไหนสีไหนสีไหน nice coming I'm coming I'm ขังกูขังกูขังอะไรไม่รู้กูขังของมันใช่ไหม
ใช่ของมัน
ของมันใช่ไหมโอ้โห
มันยังใหญ่อยู่ไหวอยู่
อืม
พี่อย่าตายอย่าตาย
เอ้ย โอเคเพื่อนหนึ่งสี่เพื่อนหนึ่งสี่เพื่อนหนึ่งสี่
นี่ไงขอหนึ่งที
ขออีกพี่ขออีกขออีกขอด้านอีกมันเอาเมากลับมาแล้วเจ มันรู้แล้วว่าปีนไม่ใช่ทางออก
<laughs> มันบอกว่า ปืนไม่ใช่ทางออกปืนสิวะ
<laughs> มือสิวะคือทางออก
เออ
ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมปะวะไอ้เหี้ยก็เราไม่รู้แก้ไงอ่ะ
เดี๋ยวมาก่อนอยู่นี่มาก่อนอยู่นี่จะตาย
กูวิ่งวิ่งวิ่งใส่วิ่งใส่ มันตายมันตายมันตาย
เออมันนี่เอาเวอร์ไดฟ์อะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
คาละคาละ
ริปเปอร์หนึ่งริปเปอร์หนึ่ง ขอถึงเลยได้ปะขอถึงเลยปะ
เออ
ไม่ทันแล้วหนุ่มไม่ทันแล้วเอาไอ้นะตอนนี้ไม่ทันแล้วหนุ่ม
มาดิมาดิ
ยืนหน้าบ้านอะเอาเนี่ย
มาดิเออ
คน ป่าได้ปืนอะ ไม่ต้องเก่งหรอกเล่นคนป่าที่ซ้ายที่ขวา
มากะ
เฮ้ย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 ใครแซบ
เบต้า
ใครแซบวะเนี่ยดูชื่อไงวะ
เฮียไม่เอา ให้ดูคนแบบดูแข่งก็แบบไอ้เหี้ยโอเคนะครับตอนนี้นะครับเมากาทั้งสองทีมได้ยิงกัน
เมากะครับเมากะเมากะยิงกันอยู่ครับเมากะยิงกันไม่หยุดเมากะยังคงยิงกันอยู่
ยิงกันอยู่หันมาอีกทีว่ากูอยู่ข้างบนอ่ะ
กูว่ากูตายบนขวาแน่นอนทรงนี้
เฮ้ยดูมดูมดูมใช่ปะเสียงมันดูมเลย โอ้เอ็กโค
ไม่ให้ดูซาเลีย ซาเลียไอโค
ก็ยิงยิงยิงได้อยู่ดีอะ
ซาเลียกูชิวเลย ไม่ชิวแล้วเริ่มไม่ชิวแล้วโดน Discord เริ่มไม่ชิวแล้ว ขับตรงนี้ได้ปะ โลหนึ่ง โลสอง
เออ
ฆ่ามันดิ โลดิคอร์ดว่ะ
มันไข่วะเนี่ย
พระในซ้ายโบพระในซ้าย
เฮ้ยเชี่ยกูติด
กูช่วยกูช่วยกูช่วย
เปล่ากูแบบว่าวอ่ะเดี๋ยวกูขึ้นมาใหม่ ไปกลับไป แล้วเอ็กโคอ๋อยังยิงกับแมคครีอยู่ ยังยิงใครวะ
ซาเลียโลมั่วเหลือร้อยอะไม่น่าไหวอาจจะไม่ไหว
ไหวไหวไหว
อาจจะไม่ไหวแปลว่าอาจจะไม่ไหวแปลว่า อาจจะไม่ไหวแปลว่า อาจจะไม่ไหวแปลว่าโอ๊ยไม่ไหวไม่ไหว Discord ไม่ไหว
ไหว เดี๋ยวผมเติมให้
Discord ไม่ไหว Discord ไม่ไหวของจริงของจริง
ใส่ปืนกันเพิ่มอีกเหรอเอาดีเอาดีเอาดี
ดิคอร์ดไม่ไหว Discord ไม่ไหว
เอาให้เกียร์นี้มันแบบว่า เอาแล้วครับมอกาควักปืนข้างหลังไปยิงต่อนะครับ
ฉีมองกะน่ามีสี่ปืนว่ะอันตีอยู่สี่ปืนอะไม่ต้องขังหรอกเอาสี่ปืนดีกว่า เกนจิ
ไอ้ เอ็นจี
พระ
อุ้ย นี่
เขาพยายามสุดใจแล้วอะ
เฮ้ย
แต่เขาแบบแต่เขา
นี่ไงโดนเฮ้ย
เอา สวยดีคุณ
โลหนึ่ง
ดีขอแล้วกูล้างดีขอนะ
ซาเลโลเอ้ยโลหมดแล้ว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 
ว่าจัดการจัดการจัดการ บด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 
เออ
เมากะเอาเมากะเป็นตัว support อะ support เมากะอีกตัว
ทำไมอีกฝั่งไม่เล่น
เมากะจิ๋ว
ทำไมอีกฝั่งมันไม่เล่นมั่งวะ
มาเล่นแล้วไงเจ๊มันโดน
อ๋อ โดนดิฟเหรอ
ก็ไม่เชิงนะกูก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะ
ว่าดิฟว่าดิฟว่าเฮียพีแม่งดิฟว่ะเอาวะเอาวะ
เฮ้ยจริง กูแค่คลิกซ้ายคลิกขวาอะ แต่ไม่รู้ทำไมถึงชนะ เล่นตัวดีๆไม่เคยชนะต้องเล่นตัวโง่ๆโอ๊ยเจกูตายกูตายละตายละอย่างเงี้ยกูตายละ
วิ่งกลับไปดิวิ่งกลับไปดิ
ขอดึงนะครับ วิ่งกลับไม่ได้กูวิ่งกลับมาแล้วเจ
ตาเลียขึ้นซ้ายบน
กูมีวากิกิ
ไม่ต้องไม่ต้องนะ
ศูนย์ ไม่เอาเหรอ
ยังไม่ต้องเก็บไว้อีกทีหนึ่งก็ได้
ไปหน้านะ
เออ
งั้นกูเอาไว้ขังไอ้นี่นะ เอาไว้ขังเบสแล้วกัน
ได้ได้
หรืออยากเท่อะเจกูขังไว้นอกไซด์ได้นะ
อย่าอย่านะ
เอ๊ะมัน
มึงเห็นมึงเห็นสมควรอะไรมึงก็กดแค่นั้นแหละ
เท่นะเว้ย
เอ้ยแต่มันยังไม่
กูไปหน้าบ้านมันขังนอกไซด์อ่ะ
เบสไม่ใช่เหรอเหลือเบสกับ
เออ
ลูซิโอบิดยังวะยัง
มันบีบไปแล้วบีบไปแล้วเมื่อกี้ มั้งไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
ยังยัง
<gasps> สมควรสมควรจัด จะมีอะไรน่ากลัวกว่าเมากะสำหรับเมากะ
อืมแล้วอย่ายิงอย่ายิงมึงยิงดีเฟกโบ
กูยิงตัวเองใช่ไหม เมื่อกี้กูยิงตัวเองเต็มๆเลยใช่ไหมเจ
ใช่
บ๊อบ บ๊อบบ๊อบจะสู้กับเมากะบ๊อบ
บอบ บอบจะสู้กัน
บ๊อบ บ๊อบคนละรุ่นบ๊อบ บ๊อบขอร้อง
บอบคนละรุ่น
เบเทอร์บ๊อบอะโบ
เวเทอร์บ๊อบเย้ ชนะแล้ว
จี เมากะเบรี่ มาร์คฮีโร่โฮลี่ชิต
เรากะไม่ได้สมาร์ท
ไอ้เหี้ยคลิกซ้ายขวาโบ
อือหือ อร่อย
เอาไปก่อนเลยความพยายามของซัพพอร์ตที่ฮิว
เอาไอ้เคียนี่อะไรเนี่ย <laughs> หลุด
<laughs>
เคีย
เนี่ยเขาไม่เข้าร่วมไง